หนึ่งกับดักทางความคิดที่ทำให้คุณไม่รวยสักที ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ บางคนนะคะทำอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น ทุกอย่างกำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดี ทุกอย่างดูดีไปหมด คุณอยู่ในลู่วิ่งของตัวเอง คุณเรียนรู้พัฒนาตัวเอง คุณสร้างธุรกิจ คุณสร้างเงิน คุณขายของดี ทีมงานคุณก็เริ่มโต จนวันหนึ่งค่ะ คุณเริ่มหันไปมองขวาที ซ้ายที คุณเริ่มส่อง เริ่มมองคนอื่น คุณเริ่มสงสัย เริ่มหันไปมองลูกข้างๆ จนกระทั่งคุณเริ่มเอาตัวคุณเองค่ะ ไปเปรียบเทียบกับอะไรบางอย่าง กับใครบางคน กับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ สิ่งที่ดูเหมือนกำลังจะไปได้สวยกำลังจะสำเร็จ คุณสร้างกับดักทางความคิดให้ตัวเองเกิดขึ้นมา และในที่สุดค่ะ คุณก็โดนกับดักทางความคิดของตัวเอง ทำให้คุณไม่สามารถไปต่อได้ พี่หญิงอยากจะบอกแบบนี้นะคะ คนสำเร็จเขาอยู่ในลู่วิ่งของตัวเอง คนสำเร็จเขาไม่วอกแวก คนสำเร็จเขาไม่ลังเล คนสำเร็จเขาไม่สงสัย แต่เขาตั้งหน้าตั้งตาเดินในลู่ของเขาเพื่อเส้นชัย เขาไม่เอาความสำเร็จของตัวเองค่ะ ไปเปรียบเทียบกับใครคนอื่น เขาไม่สนใจว่าใครจะวิ่งเร็วกว่า หรือใครกำลังจะล้มหายตายจากไประหว่างทาง แต่เขารู้ว่าเขาจะต้องรักษาเส้นทางความสำเร็จของเขาให้อยู่ในลู่ของเขา เขามองไปข้างหน้าแล้วโฟกัสไปที่เส้นชัยเท่านั้น ชีวิตของเราค่ะมีสองทางเลือกเสมอ คุณเลือกจะเปรียบเทียบและแวะพักข้างทาง อย่างลังเลสงสัยแล้วเริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือคุณจะอยู่ในลู่วิ่งของคุณ แล้วรู้ว่าทุกอย่างมันกำลังไปได้ดี ทุกอย่างมันกำลังไปได้สวย ทุกอย่างมันกำลังสำเร็จ แล้วรู้หน้าที่ของตัวเองว่าคุณต้องทำทำทำให้มาก แล้วโฟกัสโฟกัสโฟกัสไปที่เป้าหมาย คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีความตั้งใจ เขาสู้ เขาอดทน ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคนที่โฟกัสแล้วลงมือทำ แล้วต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วนานพอด้วยค่ะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ตั้งเป้าหมายพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ จงอยู่ในลู่วิ่งของตัวเอง ถ้าเกิดอยากจะเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบที่ดีที่สุดคือคุณเปรียบเทียบคุณในวันนี้กับคุณเมื่อวาน ถ้าวันนี้คุณทำได้ดีกว่าเมื่อวาน คุณเริ่มประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ